สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ ที่ Ford Auto Gallery จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุดส่งมอบรถสำหรับลูกค้า Ford ที่มารับที่โชว์รูมนะคะ ก็วันนี้นะคะเรรินพา เจ้าคันนี้ค่ะ เป็นในรุ่นของ New Ranger นะคะ ในรุ่นของ 4 ประตู XL Plus นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งในรุ่นของ 4 ประตูยกสูงกันเลยค่ะ มาพร้อมกับกำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทาง Ford นะคะมีการปรับในส่วนของราคาใหม่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ค่ะ แต่ในส่วนของคันนี้นะคะที่เรรินจะมารีวิวให้ท่านลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นที่มีการตกแต่งนะคะตามสไตล์ลูกค้าที่ชื่นชอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสั่งแต่งอะไรกันมาบ้างสำหรับการตกแต่งในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ranger สำหรับทุกรุ่นเลยนะคะ ในชุดของ F150 Spider นะคะ ในส่วนของ ความเป็นเอกลักษณ์ของชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ตรงนี้นะคะจะทำสีให้ตามใจลูกค้าหรือว่าเราจะทำสีให้แมทกับตัวรถนะคะ ก็คันนี้นะคะรถสีขาวก็จะเป็นตัวอักษรสีดำตัดขอบสีขาว นะคะ ส่วนของไฟ daylight นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกนะคะ เป็นแสงสีขาวหรือแสงสีส้มก็ได้นะคะ จะแบบขีดเต็มช่องยาว ขีดสั้นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความ ต้องการหรือว่าความชอบของลูกค้าสั่งเรามาได้นะคะ เราสามารถจัดตกแต่งให้ตามต้องการ นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัว C นะคะ เอกลักษณ์ของ F Spider นะคะ ก็จะเป็น C Daylight นะคะ ไฟแสงสีขาวขนาดเล็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เราพิเศษนะคะ เพิ่มเติมชุดไฟตัดหมอกให้สำหรับลูกค้าได้ใช้งานนะคะ ยามวิกฤตนะคะ หมอกควันหนาทึบนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มให้ลูกค้าได้ใช้งานนะคะ เพื่อจะได้ครบองค์ประกอบในการ ขับขี่แล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตรงนี้เราใส่สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปแรดนะคะ สีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้านนะคะ ก็จะเป็นทรงฟิตเต็มฝากระโปรงด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับการทำไฟหน้าแบบพิเศษด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟนะคะ เป็นครีบมัสแตงนะคะ ก็จะเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ ขณะเปิดไฟเลี้ยวสเต็ป3ขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดวงไฟนะคะ ที่เป็นลูกแก้วด้านในค่ะ แล้วก็เป็น daylight รอบดวงนะคะ ตรงนี้จะ ติดให้เวลาขับขี่ด้วยนะคะทำให้รถดูสวยงามสปอร์ตน่าใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็มีการใส่ในส่วนของชิ้นครอบนะคะ ส่วนของคิ้วล้อโป่ง เพื่อความเป็นออฟโรดอย่างแท้จริงนะคะ คิ้วล้อชุดนี้นะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ มีการติดตั้งที่แนบสนิทกับตัวรถนะคะ เราใช้วิธีติดตั้งโดยการครอบยิงซิลิโคนนะคะ แนบกับตัวรถ โดยที่ไม่มีการเจาะหรือว่าทำลายตัวถังรถเลยค่ะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นแม็ก นะคะออฟโรดใหม่ให้กับลูกค้านะคะ มากับซีรีส์ยางที่ 26570 R16 กันเลยค่ะ ก็จะเป็นแม็กในรุ่นของยาง Monster AT นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของออฟโรดแต่ออฟโรดแบบนี้นะคะ ลุยได้เรียบได้นะคะ ทุกสภาพพื้นถนนค่ะ ก็จะไม่มีทำให้มีเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารมากเลยค่ะ มาพร้อมกับจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้กับทางลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ มาพร้อมกับจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ในส่วนของกระจกมองด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราทำในส่วนของชุดไฟนะคะ ที่เป็นไฟ LED สำหรับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้ก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟแสงสีส้มแบบนี้เลยค่ะ และพร้อมกับ โคมชิ้นดวงไฟ LED นะคะ ที่จะส่องสว่างนะคะ เวลาที่เราเปิดประตูตอนค่ำคืนนะคะ จะมีไฟส่องสว่างให้เราเห็นด้วยค่ะ ด้านล่างแบบนี้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ เรามีการทำในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ซึ่งลายกราฟิกสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เรลินมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ100ลายแล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่พึงพอใจสามารถที่จะ manage นะคะ แจ้งความต้องการ แจ้งตัวอักษร แจ้งลายนะคะ ให้ทางเราเป็นคนออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะจัดสรรจัดทรงหรือแบบรูปแบบของตัวเองได้เลยค่ะ
ในส่วนของ
การติดตั้งฟิล์มนะคะ ทุกวันนี้นะคะเราคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะ ก็ฟิล์มที่เราใช้ติดตั้งกับรถทุกคันนะคะ ก็จะเป็นเกรดนะคะยี่ห้อแบบดีเข้ามาเลย จะเป็นแบบเซรามิกเลยนะคะ ซึ่งมองด้านนอกเข้าไปจะ ไม่เห็นนะคะภายในตัวรถอย่างชัดเจนนะคะจะมีความมืดแล้วก็ทึบมากแต่เวลาลูกค้าอยู่ในตัวรถนะคะเวลาขับขี่ไม่ต้องกลัวว่าจะบดบังสายตาหรือว่าไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้ชัดใสเคลียร์แน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าแต่ว่าเวลาที่ ป้องกันนะคะเวลามีมิจฉาชีพนะคะมาส่องดูภายในตัวรถหาของมีค่า ในตัวรถเราตัวนี้จะสามารถบดบังสายตามิจฉาชีพได้ดีมากเลยค่ะ มีการติดตั้งนะคะชิ้นงานคิ้วกันศาสตร์ให้ทั้งหมด4ชิ้นงานนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะเราก็จะติดราวหลังคานะคะทรง Wildtrak ให้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะบนหลังคารถ ในส่วนของ คิ้วล้อหรือว่าซุ้มล้อนะคะทั้ง4ด้านของตัวล้อรถเราติดให้เหมือนกันนะคะทุกรุ่นเลย แล้วก็ในรุ่นนี้ลืมแจ้งไปนะคะมีบันไดข้างนะคะจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ ในส่วนของกระบะด้านท้ายนะคะเพื่อความใช้งานในการออฟโรดของลูกค้านะคะก็มีติดตั้งนะคะส่วน roll bar เหล็กแข็งแรงนะคะของ Outlander นะคะก็จะเป็น roll bar ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกับ Hummer นะคะเป็น roll bar ที่ ฮอตฮิตนิยมเช่นกันนะคะแล้วก็ในส่วนของเกรดงานนะคะของ Outlander ก็มีคุณภาพมากเลยค่ะลูกค้า ก็จะเป็นทรง 4 wheel นะคะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะให้ด้านบนด้วยนะคะตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานด้วยค่ะ ชิ้นงานนะคะครอบไฟท้ายนะคะตอนนี้เราก็มีกิมมิคนะคะส่วนของชุดครอบไฟท้ายนะคะให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะมีไฟ ทับทิมนะคะมีตัวอักษร Ranger ติดที่ ชุดครอบไฟแบบใหม่ด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นชุดครอบไฟท้ายรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านท้ายค่ะกันชนด้านท้ายนะคะก็เป็น ชุดคู่กันกับ roll bar เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของยี่ห้อ Outlander เช่นกันนะคะทรงนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะกับสำหรับลูกค้ามากเลยค่ะจะมี ในเรื่องของไฟส่งป้ายทะเบียนให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็มีลูกบอลสำหรับการลากเรือนะคะไว้ใช้งานได้จริงนะคะมีห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะตัวนี้ลากจูง ลากใช้งานได้บรรทุกหนักได้ลากได้นะคะแล้วก็ไฟที่เป็นตัวสปอตไลท์แสงสีขาวตัวนี้นะคะจะเห็นชัดเจนขณะถอยรถเลยค่ะ นี่เลยค่ะมากับความสปอร์ตนะคะของฝากระบะท้ายนะคะตัวนี้เราก็มีการครอบ ในส่วนของฝากระบะท้ายแล้วก็ทำตัว อักษรนะคะ FORD ตัวสีขาวนะคะให้ match กับทางด้านหน้าด้วยนะคะเป็น ชุดฝาครอบกระบะท้ายให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราชมภายในตัวรถกันนะคะว่าภายในตัวรถมีอะไรพิเศษให้กับลูกค้า บ้างแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะเรามีการติดนะคะในส่วนของหน้าจอใหม่ให้กับลูกค้านะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ Android โดยเฉพาะเลยนะคะก็จะเป็นหน้าจอที่รองรับในส่วนของความเพลิดเพลินนะคะความ Entertainment นะคะสำหรับลูกค้าขณะขับขี่นะคะจะสังเกตได้ว่าก็จะมี แอปนะคะตัวแอปพลิเคชันหน้าจอคล้ายๆกับหน้าจอมือถือเราเลยนะคะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะคะเพิ่มความเพลิดเพลินขณะขับขี่ได้เลยค่ะก็จะมีการใช้งานโทรศัพท์นะคะการตั้งค่าการใช้งานตัวรถนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการฟังเพลงแล้วที่สำคัญนะคะระบบแผนที่นำทาง Google Map นะคะก็มีโชว์ใช้งานอย่างง่ายดายเพียงลูกค้านะคะเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์ให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วก็ชัดเจนมาก ยิ่งขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงนะคะ Entertainment สำหรับคันนี้นะคะเป็น อะไรที่แบบว่าง่ายสะดวกมากเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเราก็จะเป็นระบบ ไฟฟ้านะคะจะเห็นว่าสามารถหมุนด้วยมือเดียวคล่องตัวมากเลยนะคะเบามากเลยขณะขับขี่นะคะตัวนี้นะคะจะควบคุมด้วยไฟฟ้าเป็นระบบ e-pass นะคะก็สามารถที่จะเบานะคะขณะที่รถความเร็วต่ำแล้วก็มีความหน่วงขึ้นขณะที่รถมีความเร็วสูงขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual ของเรานี่เองนะคะจะเป็นแบบ6 speed นะคะ มีช่องต่อ USB นะคะให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็มีช่องไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยค่ะถุงลมนิรภัยความปลอดภัยของรุ่นนี้คู่หน้าค่ะแล้วก็มีลำโพงให้ทั้งหมด 6 ตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วที่สำคัญนะคะก็ จะให้ดูกุญแจ ไม่เป็นไร ที่สำคัญนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะภายในเรามีการจัดทรงขึ้นรูปนะคะเป็นเบาะหนังให้ใหม่ด้วยนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะเพิ่มความสปอร์ต ตรงนี้ เนื่องจากรุ่นเดิมของเรานะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้านะคะ มีกังวลในเรื่องของความสกปรกได้ง่ายนะคะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เลยค่ะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะเจ้า 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้นะคะ Ranger XL Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูยกสูง ก็ราคาตั้งจำหน่ายใหม่นะคะ อยู่ที่ 752,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นหรือแคมเปญคันนี้นะคะ เราก็มีโปรดาวน์น้อยให้สำหรับลูกค้าด้วยค่ะ ก็ยังไงถ้าสนใจนะคะก็ ติดต่อมาตามช่องทางติดต่อเดลินทิ้งไว้ให้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็เป็นเบอร์โทรนะคะ แล้วก็เป็น ID Line นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาเคสกันก่อนนะคะ ว่าอาชีพ นี้ทำงานแบบนี้รายได้เท่านี้จะสามารถออกรถรุ่นไหน หรือว่าแคมเปญแบบไหนได้บ้างนะคะ เรายินดีนะคะให้คำปรึกษาฟรี แล้วก็ในช่วงโควิดนะคะ ยุคนี้นะคะการ์ดอย่าตกนะคะ ลูกค้าก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่แมสป้องกันตลอดเวลาด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เรลินนะคะ ก็มีบริการในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลในเรื่องของการส่งมอบนะคะ การทำสัญญาให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลยทุกที่ทั่วประเทศไทย สามารถที่จะติดต่อมาพูดคุยปรึกษากันได้เลยค่ะ ก็ยังไงฝากคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เรลินด้วยนะคะสำหรับการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ